สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในช่องปัณณ์สุขอีกแล้ว เราจะมารีวิวปืนเนิฟรุ่น เอ็น หนึ่ง แล้วโอ้ my god โอ้ ว้า อ้าวโอ้ my god โคตรหนัก เลย นะ และในกล่องก็จะมีตัวปืน ชักแบบนี้ แล้วก็ยิง แล้วก็คู่มือนี่นะ อันนี้ก็จะเป็นกระสุนสำรอง แต่มีกล่องหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวแมกกาซีน นะครับทุกคน
ใส่ลูกปืนได้เท่าไหร่หรอ
ใส่ลูกปืน ไม่รู้
ลองนับดูก่อนเวลาใส่
แต่ลองนับดูก่อน สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
สรุปใส่ได้กี่อัน
สี่สิบ สี่สิบจริง จะมาประกอบปืนกัน หนักเลย เตา
ดี ดีไหม เป็นไงมั่ง หมดแล้ว กี่นัด
นับให้ครบใช่ไหม
กี่นัด ยิงไปเท่าไหร่สี่สิบนัด
สี่สิบ ต้องนับให้ครบ สี่สิบแล้ว
ดีไหม ต่างจากสองนัดยังไง
สองนัดคืออะไร
ไอ้ที่มันเป็นใส่สองช่องหกช่องอะอันเดิม เอาบอกไม่ได้เดี๋ยวเอาไปคืนเขา
ต่าง
ต่างยังไง
ต่าง ที่ว่ามันชักง่ายกับแม็กมันใหญ่แล้วก็ใส่ได้เยอะกว่า
อืม